สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ วันนี้จัดมาให้ลูกค้าในราคาไม่แพงนะคะ บอกเลย ตัวนี้ราคาถูกมากๆนะคะ มามาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่าค่ะ แล้วก็ ผานหก ซี เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้เป็นผานหกยี่สิบสี่ ซี เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้ราคาดีมากๆนะคะ ลูกค้ารอฟังราคาท้ายคลิปกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องนะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็รอยมาร์กจากของใหม่นะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ น่าใช้มากๆสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สีตามใบมีดดันดิน่านะคะ ยังเป็น สีทองอยู่เลยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ราคาไม่แพงค่ะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เป็นรุ่นใหม่ใช้งานแค่ สามร้อยสามสิบ ชั่วโมงเท่านั้น ท่านใดที่หาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ดูสภาพรอบๆคันค่ะ สวยๆเลยนะคะ พร้อมลงไร่ลงนากันเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้านะคะ ยางเต็มนะคะ ตัวนี้เป็นยางใหม่เลยนะคะ ยางหลังสภาพใหม่เช่นกันนะคะ น่าใช้มากๆนะคะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ น่าใช้มากๆ พี ที โอ ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ลูกค้าสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ มาพร้อมผานหก ซี เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้ ใบเต็มค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รุ่นใหม่เลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ รีบจับจองกันได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ตัวนี้สำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ห้าสิบ แรงม้าค่ะ ตัวนี้นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่าและผานหก ซี เอ็ม ที นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ หรือว่าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้าสามารถโอนจองได้ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ รถส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบของ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ